คู่เอกของวันนี้ครับหนึ่งบางชันจับคู่กับนายโคราชครับเจอกับจ่าแฮกกับเจ้าบ๊อบบี้ครับ นายโคราชเปิดสวย
ซิดบางพีเตะยังครับ ซิดบางพีเตะคู่ต่อ
ศูนย์ต่อหนึ่งนายโคราชเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ
หนึ่งต่อศูนย์ครับ
หนึ่งต่อศูนย์จ่าแฮกเสิร์ฟยอดครับ นายเปิดสวย
ล้นครับเอาละครับ
ลูกล้นครับ
จะเป็นแต้มของรามอินทราหรือไม่ครับ ฟังเลย
จ่าแฮกเสิร์ฟนายเปิดซ้าย
ตี
หนึ่งหยอดดีครับ ศูนย์ต่อสอง จ่าแฮกเปิดซ้าย สองต่อศูนย์
ภาคเสียงไม่คุ้นเลย ต้องเป็นแอดมินหน้าเป็นแอดมิน ที่พี่คิวให้มาพากให้นะครับ
นายโคราชเสิร์ฟเออหนึ่งบางชันเสิร์ฟครับศูนย์ต่อสอง จ่าแฮกเปิดดีครับ
ตี เอาโดนเกี่ยว
หนึ่งบางชันลากเอง
หักแน่นอน
โอ้โหหยอดสวยครับ หนึ่งต่อสองครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ จ่าแฮกเปิดซ้าย
ยก บ๊อบบี้ตีเอาครับมา ต่อหนึ่งครับ
สองต่อหนึ่ง
สวัสดีสองร้อยสามสิบคนดูครับผมเสมอจ่าทักมาครับขอคนชวน
จ่าแฮกเสิร์ฟ หนึ่งบางชันเปิดได้
คุยกันตรงนี้นะครับทักหากันได้เลย
หนึ่งต่อสอง จ่าแฮกเปิดซ้ายสวยครับ
แต่มันก็น่าชนะนะขึ้นฝั่ง จ่ายกไม่ได้ลูกนี้
ลูกนี้จ่าแฮกชงห่างครับ สองเท่าครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟบ๊อบบี้เปิด
หนึ่งจ่าเอออย่างนี้ก็ได้ตีครับ
สองเท่าครับจ่าแฮกเสิร์ฟ นายโคราชเปิดดีครับ
แล้วตีแรงแน่นอน ก็ ออกออกครับ
จ่าแฮกเสิร์ฟครับสกอร์อยู่ที่สามต่อสอง
แบบนี้ต้องอัดฉีดเอาครับคุณอิดจะอัดฉีดเท่าไรว่ามาเลยครับในไลฟ์ มันดึกแล้วคนเขาต้องพักผ่อนครับ
สามต่อสองจ่าแฮกเสิร์ฟ
เฮ้ยเสือพอครับ
ลูกหลุดออกข้างไปครับ
ต่อสาม
สองต่อสาม
บีเปิดดีอายก ยังไงตีเข้าไปโอ้
จ่าแฮกเสิร์ฟพลิกเน็ตลงสวยงามครับ
เดี๋ยวผมสกิล
สี่ต่อสองครับจ่าแฮกเสิร์ฟ
โอ้ยขอบคุณครับ
ลูกออกหลังไปครับ สองต่อสี่หนึ่งบางชันเสิร์ฟ จ่าแฮกเปิดซ้าย สี่ต่อสองจ่าแฮกเสิร์ฟ หนึ่งเปิดได้ สี่ต่อสองจ่าแฮกเสิร์ฟ
ยกเลยยกเลยยกเลยยก
สองต่อสี่ จ่าแฮกเปิดซ้าย
ยก ตีหยอดโอ้โหเย็ดเท่
ยอติดเกี่ยวครับ
ลูกหยอดให้ตัดออกไม่ตัดสักทีครับบ๊อบบี้
สี่ต่อสามครับจ่าแฮกเสิร์ฟ หนึ่งบางชันเปิดสวย สามต่อสี่ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ บ๊อบบี้เปิดดีมากครับ
ยกบ๊อบบี้ตีเออตีไปดีบ๊อบบี้จะไปหยอดทำไม
สี่ต่อสาม
เสมอนะหมด
สามต่อสี่หนึ่งบางชันเสิร์ฟ
เขาจ้าร้องไป
จ่าแฮกเปิดเข่า
จ้ากับไปก่อน
สี่ต่อสามจ่าแฮกเสิร์ฟ หนึ่งเปิดซ้าย
รับเอา
สามต่อสี่ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ
ต่อไปนะครับบูธสิบเอ็ด
จ่าแฮกเปิด
วงแล้ว วงไป เออ
โอ้โหดูเอาครับ <laughs> ได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหมครับ เก้าอี้ถึงก็หักครับ
เสียค่าเก้าอี้คืนเขาด้วย
หลบให้แล้วหน่อยเว้ย
สี่ต่อสามครับจ่าแฮกเสิร์ฟ นายโคราชเปิดสวย สามต่อสี่
ออกหลายเนี่ยเมื่อกี้มันก็ออก
สี่ต่อสามจ่าแฮกเสิร์ฟ
เออมันไม่อด
นายโคราชเปิดได้
เออ
เอาบ๊อบบี้เปิดสวยครับ
เรียบร้อยเห็นไหม
ห้าต่อสามครับจ่าแฮกรามอินทราเสิร์ฟ เอ้าหนึ่งบางชั้นโมงไม่โดนครับ หกต่อสาม จ่าแฮกเสิร์ฟ นายโคราชเปิดซ้าย หนึ่งโมงไม่ข้ามครับ เจ็ด ต่อสาม จ่าแฮกเสิร์ฟ เอาบ๊อบบี้เกี่ยวครับ โมงเจิดออกหลังไปครับ สามต่อเจ็ดหนึ่งบางชันเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับนิดเดียวครับ เจ็ด ต่อสาม จ่าแฮกเสิร์ฟ หนึ่งเปิดซ้าย หนึ่งบางชันเสิร์ฟ จ่าแฮกเปิดซ้ายไม่ดีเท่าไหร่ครับหันหลังชง นายโคราชยังชงได้ครับ จ่าแฮกเปิดหลังเท้าหล้นครับเสียครับ สี่ต่อเจ็ดหนึ่งบางชันเสิร์ฟ ไหล่ขวาเอ้าจ่าแฮกแตกครับ หนึ่งหนึ่งมีอะไรจะฝากถึงจ่าแฮกไหม
ตอนนี้แต้มเป็นรองอยู่พูดไม่ได้
อ้าว ถ้าแต้มน้ำเนี่ย
แต้มนำค่อยคุยหน่อย
<laughs> สกอร์อยู่ที่ห้าต่อเจ็ดครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ ไหล่ขวาที่เดิมครับจ่าแฮกเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับชงห่าง บ๊อบบี้ยอดนายโคราชเปิดหลังเท้า บ๊อบบี้ลากเองครับ โหม่งไม่ข้ามครับ
โอ้จ่าแต่ลูกเสิร์ฟ
หกต่อเจ็ด ยอดไม่ข้ามครับ
จ่านำครับ
เจ็ดต่อหกจ่าแฮกรามอินทราเสิร์ฟ นายโคราชเปิด
จะยกไป ไปนิดนึงจ่ายก
ยอดเอ้าบ๊อบบี้เปิดหลังเท้าครับ โอ้โหนายโคราชเกี่ยวสวยชงห่าง อ่าหนึ่งบางชันมงไล่เส้นดีครับ
ตีบ๊อบบี้อย่าตีหักลงเส้น
หกต่อเจ็ด หนึ่งบางชันเสิร์ฟ บ๊อบบี้กลมเปิดหัวได้ครับ
จ่ายกล้นไหม
เจ็ดต่อหกครับ หกต่อเจ็ดครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ จะให้เปิดซ้าย เจ็ดต่อหก จ่าแฮกรามินทาเสิร์ฟ นายโคราชเปิด ชงสวยครับ ติดเกียวนายโคราชมาทันครับ หกต่อเจ็ดหนึ่งบางชันเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ
เจ็ดต่อหกครับ
เจ็ดต่อหกจ่าแฮกเสิร์ฟ หนึ่งเปิดหัวไม่ดีเท่าไหร่ครับนายยังชงได้ครับ หนึ่งบางชันเสิร์ฟหกต่อเจ็ด จ่าแฮกเปิดหัว เจ็ดต่อหกจ่าแฮกเสิร์ฟหยอดครับ นายเปิดได้ เจ็ดต่อหก จ่าแฮกเสิร์ฟ นายโคราชเปิดสวย อือหือชงสวยมากครับ หกต่อเจ็ดหนึ่งบางชันเสิร์ฟ เจ็ดต่อหก จ่าแฮกรามินทาเสิร์ฟ เข้ากลางครับนายโคราชเปิดซ้าย ชงห่างครับ โบ่งไม่ข้ามครับ แปดต่อหกจ่าแฮกเสิร์ฟ นายเปิดซ้าย บ๊อบบี้เปิดส้นได้ครับจ่าแฮกชงซ้ายสวย เอาติดเกี่ยวหลังเท้า ไม่อยู่ครับ เก้าต่อหกจ่าแฮกเสิร์ฟ นายเปิดซ้ายได้ครับ หกต่อเก้าหนึ่งบางชันเสิร์ฟ จ่าแฮกเปิดซ้ายไม่ดีเท่าไหร่ครับ ติดเกี่ยวเจ้านายครับ เจ็ดต่อเก้าหนึ่งบางชันเสิร์ฟ นายยังอยู่ เฮ้ยเกี่ยวหลังเท้าได้ครับจ่าแฮกชงซ้าย บ๊อบบี้มงอีกทีสวยครับ เก้าต่อเจ็ดครับ จ่าแฮกรามินทาเสิร์ฟ เข้ากลางหนึ่งเปิดไม่ดีครับนายยังชงได้ เจ็ดต่อเก้าหนึ่งบางชันเสิร์ฟ พลิกเน็ตจ่าแฮกยังเปิดได้สวยครับ เก้าต่อเจ็ด จ่าแฮกเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
ต่อเก้าครับ
เจ็ดต่อเก้าหนึ่งบางชันเสิร์ฟ พลิกเน็ตบ๊อบบี้ยังเปิดได้
ต่อเจ็ดครับ
เก้าต่อเจ็ด
ถ้าอีกน่าจะฉีดเยอะเลย ยกสวย ได้
นายโคราชเสิร์ฟครับบ๊อบบี้ถอยเปิดได้
ยก ดีกว่าหลับอะไร
เก้าต่อเจ็ด
เก้าต่อเจ็ด
หนึ่งบางชันเสิร์ฟเอ้ยไม่ใช่จ่าแฮกเสิร์ฟครับ นายเปิดซ้าย เจ็ดต่อเก้านายโคราชเสิร์ฟ บ๊อบบี้ถอยเปิดครับ เก้าต่อเจ็ด จ่าแฮกเสิร์ฟ ไหล่ซ้ายครับหนึ่งเปิดได้นายโคราชชงห่าง เจ็ดต่อเก้า หนึ่งชงหลังเท้าได้ จ่าแฮกเปิดได้สวย ห่างครับ อือหือบ๊อบบี้บิดหนีได้ดีครับ จ่าแฮกรามินทาเสิร์ฟครับเก้าต่อเจ็ด นายก้มเปิดหัวได้ครับ
น่าจะเริ่มเข้ากันแล้วครับตอนนี้
เอา ลูกล้นครับแต้มไหม เฮ้ยติดหลังเท้าครับ โอ้โหลูกนี้ นายโคราเสิร์ฟเจ็ดต่อเก้า ลูกนี้หลุดออกหลังไปไกลครับ จ่าแฮกเสิร์ฟ เก้าต่อเจ็ด เข้ากลางครับนายเปิดซ้าย ชงห่างมากครับ หนึ่งหยอดไม่ข้ามครับ สิบต่อเจ็ด จ่าแฮกเสิร์ฟ นายเปิดสวย
คนเดินจับนั้นใช่นิกบางมดไหมครับ ไม่ใช่นะครับผมนิกบางมดได้ เจ็ดต่อสิบครับ
นายโคราเสิร์ฟ บอบบี้เปิดดีครับ สิบ ต่อเจ็ด
ต่อเจ็ดครับ
จ่าแฮกเสิร์ฟ นายเปิดสวย ชงหลุดเสาครับ
ตะอ้วน ไม่ว่าไม่ว่า ตะอ้วนตะอ้วนขอวันเล่เขาเนี่ย
เจ็ดต่อสิบ บอบบี้เปิดสวย เอาล้นครับ ลูกหลุดออกข้างไปครับ สิบต่อเจ็ดครับจ่าแฮกเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ เจ็ดต่อสิบครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ บ๊อบบี้เปิดไม่ดีครับจ่าแฮกชงซ้ายล้นเยอะครับ
อันนี้ก็จะน่าจะยกปีครับ
ไล่มาเป็นแปดต่อสิบครับ แปดต่อสิบ หนึ่งเสิร์ฟ พิกเน็ตจ่ายังเปิดได้สวยครับ เฮ้ยนายเปิดซ้ายได้
เอาจากสามสองครับ
เก้าต่อสิบหนึ่งบางชันเสิร์ฟ
ไม่พิมพ์ราคาลงมาใน ในไลฟ์สดนะครับ
ชงห่างครับ โอ้โหเกือบติดเกี่ยวครับ
คลิปเตะคู่ต่อสิบต่อเก้าครับผม
สิบ ต่อเก้าจ่าแฮกรามอินทราเสิร์ฟ
เปิดมาหนึ่งเปิด
หนึ่งเปิดโดนตัวเสียครับ
ดูมาตรฐาน
สิบเอ็ดต่อเก้า จ่าแฮกรามอินทราเสิร์ฟ หนึ่งเปิดสวยครับ
โอเค ที่จากขอบพระคุณนะครับ
เก้าต่อสิบเอ็ด
ขอบคุณมากครับ
หนึ่งเสิร์ฟ จ่าแฮกเปิดซ้าย ชงสวยมากครับ ยังอยู่ ลูกล้นไปครับ สิบเอ็ดต่อเก้าแข่งขันกันที่สิบสามแต้มครับ จ่าแฮกหยอด
ต่อสิบเอ็ดครับ
เก้าต่อสิบเอ็ดนายโคราชเสิร์ฟ จ่าแฮกเปิดซ้าย
ตกครับชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับฝนลงครับ
สิบเอ็ดต่อเก้า
ฝนตกลื่นแน่นอนครับ
จ่าแฮกเสิร์ฟ นายโคราชเปิดซ้าย ลูกล้นครับ มิงกะลาบา เอาลูกเดียวเกมครับ สิบสองต่อเก้าจ่าแฮกเสิร์ฟ ลูกเดียวเกมพลิกเน็ตไม่ข้ามครับ
ยอมอยู่ประตกแบบแรง
เก้าต่อสิบสอง หนึ่งบางชันเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ สิบสองต่อเก้าลูกเดียวเกมครับ จ่าแฮกเสิร์ฟ นายโคล่าเปิดซ้าย ชงห่างครับ โบงออกครับจบเกมเลยครับ สรุปผลการแข่งขันครับ จ่าแฮกบ๊อบบี้เอาชนะไปด้วยสกอร์ สิบสามต่อเก้า ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม